สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะมาสร้างแก้วทรงกระบอกนะคะ เป็นการสร้างวัตถุที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็ไปที่การสร้างรูปวงกลมนะคะ เลือกแบบรูปวงกลมขึ้นมานะคะ ให้หนูดูที่จุด origin นะคะ แล้วก็ลากขนานกับเส้นสีแดงออกมานะคะ ตามขนาดแก้วที่เราต้องการนะคะ แล้วปล่อยมือเมาส์ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นให้ใช้เครื่องมือนะคะ push and pull นะคะ ดึงรูปร่างรูปทรงขึ้นมานะคะ ตามขนาดแก้วที่ต้องการ ถ้าหนูอยากได้แก้วทรงสูงหน่อย หนูก็วาดรูปให้สูงขึ้นมานะคะอ่ะตามที่ต้องการเลยนะคะอ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกับก้นแก้วก่อนนะคะ เราจะสร้างก้นแก้วให้มีขนาดเล็กกว่าปากนะคะ ปากแก้วจะกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือการทำงานของการปรับสเกลนั่นเองนะคะ ให้หนูหันมุมมองนะคะ ให้เห็นทางด้านก้นแก้วขึ้นมาตรงนี้นะคะะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูที่เครื่องมือนะคะ ถ้าของใครยังเป็น move อยู่ให้ปรับเป็นตัว สเกล ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่พื้นที่ที่เราต้องการเลยค่ะ ปรับนะคะ ถ้าเวลาปรับก็ปรับทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ ได้ตามที่ต้องการหรือยังเอ่ยนะคะ ถ้าต้องการแล้วก็ปล่อยเมาส์เลือกไปที่ selection นะคะ เสร็จแล้วลองหมุนมุมมองดูนะคะ ว่าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า นะคะ โอเคแล้วเนาะ ทีนี้ ขอปรับหน้าจอให้ ดูสวยงามก่อนนะคะ อ่ะอย่าลืมนะคะ การแพนกล้องต่างๆนักเรียนสามารถเอามาใช้ได้อ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้แก้วเนี่ยด้านในมันต้องกลวงใช่ไหมคะ ก็เหมือนการเจาะของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะให้หนูเลือกที่เครื่องมือ push and pull ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ตัว offset ตัวนี้นะคะ แล้วก็ให้ไปที่เอ่อ on edge บนเส้นรอบวงของวงกลมด้านบนนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วหนูก็ลากค่ะ นะคะ หนูอยากจะให้ขอบของแก้วหนามากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ลากได้เลยนะคะอ่ะครูเอาประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยมือ นะคะ หลังจากนั้นไปที่เครื่องมือ select ตัวนี้นะคะ แล้วเลือกที่วงกลมด้านใน กด delete ที่คีย์บอร์ด ตอนนี้แก้วของเรากลวงเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ แต่ด้านล่างไม่ทะลุนะคะ ด้านล่างต้องไม่ทะลุนะ ไม่เหมือนงานที่เราเจาะพื้นผิวนะคะ ทีนี้เราก็จะได้รูปร่างรูปทรงที่เป็นแก้วทรงกระบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ โอเค ทีนี้นักเรียนก็ลองตกแต่ง ตรงส่วนของแก้วนะคะยังจำได้ไหมว่าวิธีการระบายสีหรือเทสีลงไปเนี่ยเพื่อให้สีได้ตามต้องการเป็นยังไงนะคะะไปที่ Paint นะคะ ะไปที่ Paint ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วหนูก็ลองเลือก ลักษณะดูนะคะะเดี๋ยวครูขอเป็น Color แล้วกันนะคะ อยากได้แก้วสีเขียวนะคะ อ่ะเอาเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วกัน แล้วเราทำไงคะ เทลงไปได้เลย เห็นไหมคะอ่ะ นะคะ นี่คือขอบปากกับตัวแก้วนะคะ ทีนี้ด้านในถ้าเราอยากจะได้เป็นสีออกขาวๆนะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะเห็นไหมคะ ก็จะได้ ในส่วนของสีแล้วก็ ตัวแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะอ๋อด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมทาสีด้านล่างสีเขียวให้เขาด้วยนะคะ โอเค ไปอีกรอบนึงจำได้ไหมสีเขียวอันไหนเอ่ย น่าจะอันนี้นะคะะเทลงไป แล้วดูตรวจสอบความเรียบร้อยอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่า นะคะ โอเค นะคะ เทด้านในนะ แล้วก็ นะคะ ก็จะได้รูปทรงกระบอกนะคะ แก้วรูปทรงกระบอกเรียบร้อยแล้วค่ะ